สวัสดีจ้า วันนี้จะมาตอบคำถามนะคะที่มีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ คนที่เอาคลิปป้าไปอัพนะคะในช่องนั้นช่องนี้เขาก็ ตั้งกระทู้ถามป้ามากมายหลายคนแล้วป้าตอบไม่หวัดไม่ไหวเรียงตัวหรอกป้าก็เลยจะมาทำเป็นคลิปนะคะอัปเดตเรื่องของพี่ลินนะคะพี่ลินเจ๊ลินเจ๊แดงแล้วก็พี่ดิวนะคะ เพราะป้าเป็นคนนำเสนอเรื่องนี้ไว้จนทุกคนน่ะ แตกกระพือกันทั้งโซเชียลแล้วช่วงนี้ป้ายังไม่ได้อัปเดตอะไรมันก็เลยมีคนน่ะเขามาถามว่าป้า เรื่องพี่ลินไปถึงไหนแล้วพี่ลินน่ะสบายดีไหม เจ๊แดงเป็นยังไง แล้ว เรื่องของพี่ลินกับพี่ดิวเนี่ยเขา ไปต่อไหมมีอะไรเพิ่มเติมไหม จะบอกอย่างนี้กันแล้วกันเนาะช่วงนี้ พี่ลินน่ะติดภารกิจในเรื่องของการ เกี่ยวกับเรื่องเอกสาร ซึ่งป้าเอามาบอกพวกเธอไม่ได้นะคะเพราะมันเป็นเรื่องความลับทางราชการ ทำเอกสารทำนั่นทำนี่ สองสาวก็ต้องทำกันแบบเงียบๆนะคะเตรียมเรื่องเอกสารไปยื่นเรื่องภาษีเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าเร็วๆนี้ ประมาณอีก2 อาทิตย์หรือว่าอีก3 อาทิตย์เนี่ย จะมีอะไร อัปเดตให้อีกรอบหนึ่งกันแล้วกันเนาะนะคะเพราะว่าหนึ่ง พี่ลินน่ะติดภารกิจแล้วก็ยังออกมาให้ ออกมาทำคลิปอะไรยังไม่ได้ว่าอย่างนั้นเถอะแต่ว่า จะบอกไว้ตรงนี้กันแล้วกันว่าหลายคนน่ะถามว่ามันเงียบไปมันจบเรื่องยังไม่จบนะคะเพราะว่า ก็บอกแล้วว่า เคสของพี่ลินกับพี่ดิวเนี่ย พี่ลินน่ะเข้าไปสุดซอยแน่นอนส่วนจะสุดซอยในรูปแบบยังไงอะไรยังไงจะยังอธิบายตอนนี้ไม่ได้จะยังแถลงการหรือว่าจะยังพูดอะไรเยอะไม่ได้นะคะ รอให้มันมีความชัดเจนกว่านี้อีกไม่เกิน 2-3 อาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวรู้เรื่องนะคะ ถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ย เดี๋ยวตัวป้าน่ะ จะ แถลงการแล้วก็ออกมาอธิบายอีกทีนึงอะเนาะยังไงก็ช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะคะ คือยังไม่จบยังไม่สิ้นสุดยังอันนี้เพิ่งเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ ป้าก็ได้ให้ความรู้ไปหมดแล้วเกี่ยวกับสตอรี่พี่ลินว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดใครเนี่ย จะอยากฟังอีกรอบป้าก็จะ repeat แล้วก็ เอามาเรียงไทม์ไลน์ให้อีกรอบก็ได้แต่ป้ามองว่ามันไม่น่าจะต้องทำเพราะว่าคือป้าได้อธิบายทุกคลิปเนี่ย ที่เพื่อนๆน้องๆพี่ๆเนี่ยได้แชร์ไปทั่วโซเชียลนะคะโดยเฉพาะในแอปแดงเนี่ยนะคะก็แชร์กันไปแทบจะทุกช่องทุกสถานีนะคะ แต่ในแพลตฟอร์มบ้านฟ้าเนี่ยโอเคก็จะมีตามเพจนั้นเพจนี้ก็แชร์กันไประดับหนึ่งนะคะ คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เชื่อมั่นในตัวพี่แดงหรือว่าไม่เชื่อมั่นในกระบวนการอะไรตอนนี้หรือว่าพี่ลิน ขอให้สบายใจได้ค่ะสองสาวเนี่ยเขาสู้สุดซอยไม่ถอดใจจ้ะแต่ว่าเดี๋ยวรอความพร้อม แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่องราวให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะก็มาดูกันนะคะ ก็ทุกคนนะคะก็ใช้วิจารณญาณ บวกลบคูณหารเอานะคะในเมื่อพี่ลินน่ะ ตอนแรกน่ะเขาไปขอความช่วยเหลือเรื่องมาจ่ายภาษีช่วยกันนะคะมันเป็นภาษีที่ มันเป็นเม็ดเงินที่พี่ลินเนี่ยเขาเจอข้อหาคดีฟอกเงินนะคะตอนนั้นน่ะก็อย่างที่พวกเราเห็นกันนั่นน่ะพี่ดิวเนี่ยปฏิเสธในทุกกรณีของความช่วยเหลือนะคะแต่พอมาระยะหนึ่งหลังจากที่ป้าแล้วก็พี่ลินพี่แดงเนี่ยได้นำข้อมูลเนี่ยมาชี้แจงกับชาวโซเชียลนะคะคลิปแล้วคลิปเล่า พี่ดิวแกก็ได้ออกมาชี้แจงว่าแกยินดีจะจ่ายให้3 ล้านถ้าทุกคนจำได้นะเดี๋ยวป้าจะเอามาขึ้นควบกับคลิปนี้ไปเนาะไปฟังแล้ว คือไปฟังกันอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วว่าพี่ลินกับ ป้าที่เป็นตัวแทนนำเสนอน่ะ สื่อยังไงแล้วก็ป้าก็สื่อไปแล้วว่า3 ล้านไม่สนละจะไปสุดซอยแต่จะสุดซอยในวาระไหนหรือในเรื่องใดบ้างเนี่ย ก็ฝากติดตามไว้ดีๆนะคะถ้ามีอะไรเดี๋ยวป้าจะรีบอัปเดต แต่ตอนเนี้ย ต้องให้ทุกคนนิ่งไม่ต้องมาจี้ที่ป้านะ เพราะป้าไม่ใช่เจ้าของเรื่องป้าเป็นแค่ตัวแทนที่มานำเสนอมาสื่อเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟัง คือป้าเนี่ยเป็นแค่กระบอกเสียงฉะนั้นอ่ะป้าจะพูดแบบรายละเอียดทุกเรื่องอ่ะแทนเจ้าของเรื่องเขาไม่ได้เสมอไป บางเรื่องก็ต้องสงวนเป็นเขาเรียกว่าความลับความลับทางราชการนะเข้าใจตรงกันนะ แต่คือไม่นิ่งหลังบ้านเนี่ยทำงานกันมือระวิงไม่นิ่งนะคะแล้วบรรดาเหยื่อฝากถึงบรรดาเหยื่อด้วยนะคะเหยื่อกล่องสุ่มนะคะเที่ยวที่แล้วมีคุณอี้ ทีมงานคุณอี้ทองคุณเนี่ยยื่นมือเข้ามาแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้มานั่งรวบรวมคุยกันอย่างชัดเจนมันก็เลยไปคนละที่ละทาง และก็อย่างที่บอกนะคะ เหยื่อที่เข้ามารายงานตัวใน หลังบ้านกับป้าเนี่ยเหยื่อของกล่องสุ่มหรือเหยื่อของปีเสียหรือเหยื่อทองปลอมอะไรของพี่ดิวเนี่ย คือหลายคนเนี่ยเขาไม่สะดวกที่จะดำเนินการแต่เขาแค่ต้องการแฉต้องการส่งข้อมูลมาให้ป้านะคะ เพื่อนำเผยแพร่เพราะมันเป็นเคสที่ พ่วงกันกับเคสพี่ลินเพราะว่าก็ต้องขอบคุณชาวโซเชียลและเพื่อนๆที่แชร์คลิปพี่ลินแล้วก็คลิปของป้าไปทุกที่เลยนะที่ว่า เสียงตอบรับนะเป็นไปในด้านบวกทุกคนเข้าใจพี่ลินและทุกคนเข้าใจในสิ่งที่ป้านำเสนออันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะ การันตีไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง แต่รอนิดนึงนะคะ ซึ่งป้ายังบอกไม่ได้หรอกว่าจะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาอัปเดต แต่น่าจะเป็นข่าวดีแน่นอน แล้วก็เป็นสัญญาณที่ดีแน่นอนสำหรับตัวพี่ลินแล้วก็ตัวพี่แดงเนาะ เดี๋ยวมารอติดตามกัน ในต่อไปช่วงนี้ก็ป้าก็จะมีอะไรก็จะเล่าแบบ อัปเดตได้นิดๆหน่อยๆนะคะแต่รอความพร้อมแล้วเดี๋ยวจะมีการ อัปเดตนะคะ big surprise อัปเดตหรือว่าอาจจะเป็นข่าวดีอัปเดตเดี๋ยวก็มารอชมกันไป ไม่ทิ้งเรื่องพี่ลินแล้วป้าก็ไม่ได้ทิ้งพี่ลินและพี่ลินก็ไม่ได้ทิ้งป้าเพียงแต่ ติดภารกิจอย่างที่ป้าบอกและป้าเอามาพูดไม่ได้ว่าภารกิจอะไรนะคะรวมทั้งตัวพี่แดงด้วยแล้วก็รวมทั้งทุกคนนะที่ ร่วมไม้ร่วมมือช่วยเหลือพี่ลินหรือว่า เขาเรียกว่าประสานงานในด้านนั้นด้านนี้ก็เขาก็ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลเพราะว่า เขาสงสารพี่ลินกันนะโอเคตามนั้นนะส่วนพี่ดิวก็ ตอนนี้ก็ ไปเต้นแรงเต้นกาตรงไหนก็มีเวลาก็ทำไปเลยค่ะนะคะ แต่อย่าเที่ยวได้ไปสร้างเรื่องใส่ร้ายตัวป้าหรือตัวพี่ลินหรือพี่แดงอีกไม่งั้นงานงอกอีกแน่นะ รอชมต่อไปนะเพื่อนๆจะมีอัปเดตประมาณนี้นะคะสบายใจได้ค่ะป้าไม่ได้ทิ้งพี่ลินพี่ลินไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่ขอเก็บตัวทำรายละเอียดเกี่ยวกับเอกสารต่างๆเมื่อพร้อมเดี๋ยวจะออกมาชี้แจงนะแต่ว่าอัปเดตแน่นอนแต่ประมาณไม่เกินเนี่ยภายใน 2-3 อาทิตย์เนี่ย ป้ายังไม่ชัวร์นะความพร้อมของเอกสารอะไรต่างๆของนางอะเนาะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวนั่นแหละประมาณไม่เกิน 2-3 อาทิตย์เพราะฉะนั้น เพื่อนๆทุกคนน่ะป้ารู้อะใจร้อนมาจี้ป้า ว่าหายไปไหนละ ตกลงไม่ทำอะไรแล้วเหรอโอ้คุณนะหลายเรื่องนะเขาก็บอกทุกเรื่องใส่พวกยูในโซเชียลไม่ได้หรอกโอเคตามนั้น รู้กันนะทุกคนรับทราบเนาะโอเคแยก
คนที่เคยมีบุญคุณกับดิว และตอนนี้พอดิวจ่ายให้เจ๊คนนี้ดิวไม่รู้ว่า ใครจะมาขอค่าแพมเพิร์สดิวหรือเปล่าน้องดิวตอนเด็กแม่เคยใส่แพมเพิร์สให้น้องดิวนะนี่แม่ขอค่าแพมเพิร์สคืนหน่อย น้องดิวแม่เคยป้อนกล้วยให้น้องดิวนะเนี่ย2 หวีเลยนะหวีละ20 บาท แม่ขอคืนหน่อย100 ดิวไม่ได้เอาเงิน3 ล้านแลกชื่อเสียงเพราะมันไปหมดแล้วคนประจานคนประนามดิวแล้วแต่ดิวแมนแมนเว้ย ดิวแมนแมนเว้ย ที่ดิวไม่คุยกับแก ไม่คุยกับเจ๊ไม่คุยหลังบ้านไม่คุยอะไรงัดขนาดนี้คุยทำไมอ่ะ มาคุยต่อหน้าดิ คุยต่อหน้าไลฟ์สดด้วยนะดิวจะไลฟ์สดนี่เลย เคียงข้างดิวเลย2 คนอย่าเอาใครมา ท้าเลยครับเจ๊มาเอาเลย รับตังค์แล้วบินกลับนอร์เวย์ไป ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง บินจากนอร์เวย์มาไทยรับตังค์แล้วเอากลับนอร์เวย์ไปเคลียร์ชีวิตจบคนอื่นไม่ต้อง ดิวยอมเสียเอามันเสียหายหมดแล้วคิดอะไรอ่ะ อยากได้เงินน่ะก็ให้เงินน่ะ แล้วถ้าคนอื่นไม่จบถ้าคนอื่นโอ๊ยไม่พอหรอกเอาอีกเอาอีกเอาอีกก็แล้วแต่ ถูกไหม ทุกคน ถูกไหมครับ ไม่ขึ้นกล้องขึ้นกล้องตอนนี้ทะเลาะ คนที่มันเป็นแฟนเก่าคนที่มันดิวพูดตรงๆนะคนที่มันเป็นคนเก่าแฟนเก่าดิวไม่คุยจ้ะดิวไม่คุยจ้ะคุยตีอย่างเดียว ไม่คุย ต้องผ่านทนาย ประกบเลยคุยกันด้วยเหตุผลจบแยก อย่ามาคุยแบบน้ำลายขึ้นกล้องเอามีมเอาแสงเอา กระแสเอาให้คนเหยียบซ้ำไม่ แมนนะดิวแมนนะดิวยอมนะ ยอมในที่นี้หมายถึงว่าหนึ่ง ถ้าเขาเรียกร้องบุญคุณพี่ดิวบุญคุณพี่ใหญ่หลวงมากช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อยจบ มีแค่3 ล้านอย่างอื่นไม่มีให้ คุณจะมาทองคำนู่นนี่นั่นของกระจุกกระจิกนู่นนี่นั่นไม่มีให้ มีแค่3 ล้านมาเอาที่ไทยแล้วมาเอาที่ศาลจบ ลูกชิ้นไม้เดียวก็ไม่เคยซื้อให้พี่ดิวกินแล้วหาว่าแบบเคยไปนอนบ้านน้องดิวเคยนู่นเธอเคยมาแต่เธอไม่เคยซื้ออะไรให้ฉันกินเธอเคยมา เธอเป็นมิจจี้เธอยังมาชี้นู่นชี้นี่บอกแม่ฉันบอกว่าทุบบ่อปลาออกโง่เฮงไม่ดีตรงนั้นไม่ดีตรงนี้ไม่ดีสาวดอเด็กน่ะ ขอแฉสาวดอเด็กเลย สารแหน่ทุกเรื่อง มันต้องเจอคุณดิวจ้ะ สารแหน่ทุกเรื่องสาวดอเด็กนะนางอ่ะเป็นมิตจี้อย่างหนึ่งคือนางอะไรรู้ปะนางบอกว่านางมีเซนส์มีองค์ นางมีองค์นางบอกว่านางมีองค์อันนี้ต้องเอาไปทิ้งนะองค์นะมันนี้ต้องทุบให้ทิ้งนะแม่เรียบดิวอ่ะกำลังบินมาแม่เรียบดิวบอกว่าโอ้โหจัดแจงชีวิตคนอื่นทุกวันนี้พูดตรงๆนะ พูดตรงๆนะจัดแจงชีวิตแม่บ้างตอนนี้หน้าใครโดนของ พูดตรงๆ พูดตรงๆกับแฟนคลับเลยว่าหน้าพี่ดิวโดนของหรือหน้าเขาโดนของตอนนี้ พี่อยู่กับเขา10 ปี10 ปี 10 ปีอยู่ด้วยกัน24 ชั่วโมง แล้วพี่เป็นใครดอเด็ก พี่เป็นแค่เพื่อนเขา พี่สารแน ในขณะที่เขาเจ้าตัวเจ้าของเงิน หรือคนที่เขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตดิว ดิวก็เก็บความทรงจำดีๆไว้ถูกปะ แต่พี่เป็นแค่เพื่อน เพื่อนแล้วก็เพื่อน พี่สารแนเก่งจังเลยเนาะ เพื่อนพี่อ่ะ พี่ปกป้องเพื่อนใช่ไหม พี่ปกป้องเพื่อนพี่รักเพื่อนรักทุกสิ่งทุกอย่างของเพื่อนทำไมพี่ไม่ช่วยเพื่อนสักสลึงนึงอ่ะช่วยเพื่อนบ้างก็ได้ แซะดิวเก่งพี่รู้จักชีวิตดิวมากเลยเหรอ สีกางเกงในพี่อ่ะพูดตรงๆนะ เอาเงินน่ะไปซื้อกางเกงในบ้างที่ดิวโอนให้อ่ะ ดิวโอนเงินให้230,000ไม่ใช่เหรอดอเด็ก แล้วบอกว่าบอกอะไรรู้ไหมอ่ะพี่อินขอแค่คำเดียวเรามีคลิปเสียงทุกอย่างเราอัดไว้หมดตั้งแต่คุณคุยปากหวานก้นเปรี้ยวตอแหล เธอมันตอแหลดอเด็ก เธอพูดกับฉันว่าเธอมาเอาเงินจากฉัน230,000โดยที่เธอก็ไม่ได้มีบุญคุณหนังเกาะหนังต่อจากฉัน เธอไม่ได้ซื้อของอะไรให้ฉันเลยแต่ฉันโอนเงินให้เธอ230,000ในฐานะเธอเป็นเพื่อนกันกับเขาเธอเป็นเพื่อนกันกับพี่ลอลิง แต่เธอไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในชีวิตไอเลย แม่ไม่ทำหรอก แม่ไม่ทำน้องดิวหรอกแม่ไม่ออกมาพูดหรอกจบคือจบ แล้วที่ออกมา พูดตรงๆนะใครกันแน่ ใครกันแน่ที่ไม่จริงรับเงินเราไป230,000ดอเด็ก สลีปฉันส่งให้คนของฉันแล้ว ตาต่อตาฟันต่อฟันฟันฉันก็ขาวตาฉันก็วาวหน้าฉันก็ใสเอาอะไรมาสู้สาว เอาอะไรมาสู้ คนเก่งอ่ะอย่าเก่งแต่ปากต้องเก่งด้วยหลักฐานอย่าปากเก่ง เพราะถ้าคนเก่งจริงเนี่ย บอกได้เลยว่า ดิวก็ไม่ใช่คน ลูกพญานาหมื่น ฉันก็เป็นลูกพญานาหมื่น ไม่ใช่ให้พวกแบบจันทาน ไร้คุณสมบัติมาออกแฉชอดทั้งที่เงินซื้อน้ำยาย้อมผมงอกยังไม่มี